แค่เทรนท์จูปากก็อยากจะลงดาบแล้วหรือ ลือพ่อหมีอาจพลาดถึงปีใหม่ ลือสนดักลาสลุยแล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจติดตามในข่าวลิเวอร์พูล 28 พฤศจิกายนกับผมโคตรแอ็คนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้มีเรื่องราวน่าสนใจมาฝากกันมากมายเกี่ยวกับข่าวลิเวอร์พูลนะฮะเรื่องราวของพ่อหมีที่สื่อเขาคาดว่าน่าจะเป็น hamstring แล้วน่าจะพัก อาจจะถึงปีใหม่จริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังกันด้วยรวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับกดไลค์กดแชร์กันออกไปนะก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ Suzuki Triple Bonus Deal ดีลใหญ่ส่งท้ายปี 3 ต่อนะฮะต่อที่ 1 ส่วนลด 15,000 บาทต่อที่2นะครับมีดอกเบี้ยราคาพิเศษให้แล้วก็ต่อที่3นะครับมีช่วยผ่อนนานสูงสุด2 ปีสนใจนะครับไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki เลยนะครับถึงวันที่31 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่ต้องการกินพิซซ่าที่แบบโอ้โหเป็นพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีนิวยอร์กพิซซ่านะครับ Premium Craft Pizza นั่นเองนะครับหลากหลายสาขาในกรุงเทพมหานครต่างจังหวัดก็มีนะครับสามารถโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับ อ่ะกดไลค์กดแชร์กันออกไปนะฮะเมื่อวานนี้ ผมเนี่ยคลิปของเมื่อวานนะวันที่27เนาะผมขอชี้แจงนิดนึงผมอัพตั้งแต่10โมงนะ แต่มันมีปัญหาที่ระบบ YouTube คนจะเห็นคลิปผมน้อยมากเพราะว่ามันไม่ขึ้นบนหน้าช่องหลายคนบอกผมว่า มันเด้งนะเด้งแจ้งเตือนนะแต่พอคลิกเข้ามาแล้วไม่เจอคลิป ซึ่งผมทำอะไรไม่ได้จริงๆมันเป็นที่ระบบ YouTube โดนกันหลายช่องฮะ ก็หวังว่าระบบ YouTube จะแก้ตรงนี้ได้วิธีทางแก้สมมุติว่าถ้าผมอัพคลิปแล้วเนี่ย แล้วแบบเพื่อนๆเข้ามาในช่องแล้วไม่เจอให้ลองแบบดูตรงข้างบนที่ผมปักเป็นไฮไลท์เอาไว้น่าจะเห็นเป็นคลิปล่าสุดแต่คลิปตรงวิดีโอตรงเนี้ยมันยังไม่ขึ้น โอ้โหเมื่อวานเนี่ยกว่าคลิปวิดีโอมันจะขึ้นตรงเนี้ยบ่ายโมงฮะอัพ10โมงแต่มาขึ้นตรงนี้บ่ายโมง ก็เอาเป็นว่า ผมไม่ได้หายไปไหนแต่มันเป็นที่ระบบ YouTube หวังว่าวันนี้จะไม่เป็นแบบวันนั้นนะครับ เริ่มต้นข่าวแรกเรื่องเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันเลยดีกว่านะครับ ก็มีรายงานจากสื่อต่างประเทศอย่างเดอะมิลเลอร์ครับก็เป็นสื่อสาย gossip โอ้แต่เขารายงานแบบหวือหวาเลยนะบอกว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยอาจจะโดน FA ลงโทษแบนจากกรณีล่าสุดเนี่ยที่ยิงได้ปุ๊บไปดีใจตรงหน้าแฟนบอลแมนซิตี้แล้วเอามือมาจุปากเนี่ย แล้วเหมือนเทรนต์เป็นคนพูดเองเลยว่าตั้งใจที่จะมาจุปากใส่แฟนบอลเจ้าบ้านไง ซึ่งเกี่ยวกับตรงเนี้ยเอาละฮะเดอะมิลเลอร์เขาก็เล่นประเด็นแหละครับว่ามันผิดกฎข้อหนึ่งเหมือนกันเรื่องที่แบบห้ามมาแบบ ดีใจ หรือว่าแบบห้ามมาแบบเยาะเย้ยแฟนบอลที่มันอยู่บนอัฒจันทร์อะไรแบบเนี้ยแต่ซึ่งผมก็ค่อนข้างงงว่าผมเห็นเคสแบบนี้เยอะนะ ไอ้ที่แบบดีใจอาจจะเอาหูป้องหูบ้างจูบปากบ้างหรือมาดีใจอ่ะยื่นแขนเงี้ยแต่ต่อหน้าแฟนบอลเจ้าบ้านสมมติเรามาเยือนอ่ะเขาทำเงี้ย ผมก็เห็นนักเตะ ไม่ใช่แค่ในพรีเมียร์ลีกแบบเต็มไปหมดเลยทำกันก็ไม่ได้โดนอะไรแล้วทำไมต้องมาโดนเคสนี้ นะอันนี้คือสิ่งที่ผมสงสัย แต่ทีเนี้ยอ่ะมันก็ สบายใจได้เปราะหนึ่งนะฮะ นะ เขาบอกว่าเทรนต์อาร์โนจะไม่โดนลงโทษแบน นี่ คนที่ออกมาแย้งนะครับคือทางเจมส์เพียสนะครับ เจมส์เพียส นักข่าวสายหงแดงของเรานั่นเองนะฮะก็ confirm เรื่องนี้ว่า อาร์โนไม่โดน นะไอ้ข่าวลือที่ออกมาจากเดอะมิเรอร์เป็นข่าวที่ไม่จริง FA ไม่ได้เล่นไม่ FA ไม่ได้แบบมองที่จะมาเล่นลงโทษเรื่องนี้อะไรใดๆทั้งนั้นเห็นไหมอย่างที่ผมตั้งข้อสงสัยเลยว่าปกติเขาก็ทำกันมันไม่มีอะไรแต่เดอะมิเรอร์เขาไปเขาเต้ามาเองครับดังนั้นอันนี้ใครที่กังวลว่าเอ้ยเทนจะมาโดนปรับหรือว่าโดนแบนหรือเปล่าไม่นะฮะ ไม่แล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยอย่างที่ผมบอกนะฮะ สบายสบายชิวๆครับ มา IG ฮะของเทรนต์ก็ลงภาพนี้เหมือนกันนะ แต่ว่า เขาเรียกว่าสิ่งที่แบบน่าสนใจก็คือคนที่มาเม้นเพียบไปหมดครับ นะมีอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนนะครับมี จอร์แดนเฮนเดอร์สันนี่อดีตเพื่อนร่วมทีม2คนมี Adidas ฟุตบอลมานี่เพราะว่า Adidas แกก็เป็นสปอนเซอร์เจ้าใหม่ของทางเทรนต์ด้วยใช่ไหมโรมาโน่นักข่าวคนดังก็มาครับและกาเฟนแบกทีมชาติอังกฤษอะไรพวกนี้ยกตัวอย่างแต่ว่าคนที่หลายคนจับตาดูก็คือจูดเบลลิงแฮมครับซีของเทรนต์ครับมาเม้นด้วยนะเจ้าจูดนี่ก็มาเม้นว่า my boy ก็คือที่รักอะไรแบบนี้ นะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ นะ ทีนี้ครับมากันที่เรื่องราวของอลิซงเบเกอร์ครับ ที่ว่าเอ๊ะ สรุปแล้วมันมีข่าวลือหลุดออกมาเนาะเอ๊ะจะพักถึงสิ้นปีจริงหรอ ผมจะชี้แจงให้ทราบครับต้องบอกอย่างนี้ไล่เรียงไปนะสื่อต้นฉบับที่รายงานมาจาก London Evening The Standard เนี่ยนะฮะสื่อในลอนดอน นะเขาก็เหมือนกับทำเป็นคอลัมน์ขึ้นมาอัปเดตตัวเจ็บลิเวอร์พูลพวกอลิซงเบเกอร์โชต้าว่าเป็นยังไงโรเบิร์ตสันคนอื่นๆนู่นนี่นั่น ในส่วนของ อลิซงเบเกอร์เนี่ย เหมือนเขาก็เขียนนะครับว่าเจ็บจากเกมล่าสุดแล้วดูทรงแล้วเป็น hamstring จากการจับกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหลัง เห็นไหมด้านหลังต้นขาหรือจะต้นขาด้านหลังแล้วก็แล้วแต่จะเรียกนะฮะซึ่งเขาเรียกว่า hamstring ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นการเจ็บ hamstring เนี่ย มีความเป็นไปได้ว่า ตัวนักเตะเนี่ย อาจจะเล่นไม่ได้ไปอีกอย่างน้อย few weeks นะครับ 2-3 สัปดาห์หรือ to the rest of year แบบ หรือไม่แน่ก็อาจจะแบบจนจบสิ้นปีนี้ไปเลย กรอบเวลามันประมาณนั้นนะครับแต่ตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่มีอะไร confirm นะสุดท้ายต้องรอผลสแกนรอครอบสัมภาษณ์ อ่ะเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะคืออย่างนี้ครับ hamstring เนี่ย มันต้องดูว่าอาริซงเขาจะเจ็บระดับไหนมันต้องไปสแกน มันมีเกรด1เกรด2เกรด3ถ้าเกรด1เนี่ย2สัปดาห์อาจจะกลับมาได้3อาจจะกลับมาได้เหมือนพวก โกนาเต้เหมือนพวกโคติสโจนที่ก่อนหน้านี้เจ็บ hamstring แล้ว2สัปดาห์กลับมาเลยเห็นปะ2สัปดาห์นิดๆอ่ะ ซึ่งเป็นไปได้ว่าถ้าอย่างน้อยผมว่าอาริซงมีเกรด1แน่ๆอ่ะผมว่าถ้าเราไม่ได้มองโลกในแง่ดีจนเกินไปอ่ะ อย่างต่ำๆมี 2-3 สัปดาห์ให้เราวางพื้นไว้ก่อนซึ่งถ้า 2-3 สัปดาห์เนี่ยมันก็จะ ยังไม่ถึงขั้นว่าปิดเธอปิดปีนี้ใช่ป่ะยังไม่ถึงขั้นว่าธันวาลงไม่ได้เลยไม่ใช่แบบนั้นมันก็อาจจะกลับมาได้สักประมาณวันที่15ถึง20ธันวาเนี่ยอลิซงน่าจะกลับมาได้ถ้าเป็นการเจ็บแบบเกรด1แต่ถ้าเกรด2ขึ้นไปเนี่ยมันมี3สัปดาห์บวกๆไปจนถึงเดือนนึงซึ่งถ้าเป็นเกรด2นะอลิซงเบเกอร์มีความเป็นไปได้เลยอาจจะ พลาดจนถึงจบเดือนธันวาเลยแล้วเจออีกทีหนึ่งมกรา แต่ถ้าเกรด3หนักจัดอันนี้เดือน2เดือนเลยฮะแต่ซึ่งผมว่าไม่น่าใช่เกรด3เพราะถ้าเราอิงนะฮะจากที่ครอปสัมภาษณ์หลังเกมครอปบอกว่า เนี่ย นี่ฮะ ผมหวังว่าจะไม่ซีเรียสแล้วผมก็คุยกับเขาแล้วเขาบอกกับผมว่า he felt it a little bit ก็เหมือนกับรู้สึกเจ็บแบบนิดๆ a little bit อ่ะคือมันไม่ได้แบบเจ็บรุนแรงเยอะถ้าเจ็บเยอะมันจะต้องเขาอาจจะพูดคำว่าเยอะไปแล้วแต่ยังไงก็ตามเขาบอกว่าต้องรอสแกน ถ้าอิงจากคำพูดครอปผมยังแอบหวังนะว่าอาริซงเบเกอร์อาจจะเจ็บแค่ระดับหนึ่ง ซึ่งถ้า 2-3 สัปดาห์จริงๆ นะ อ่ะ ดูซิว่าอาริซงเบเกอร์จะพลาดประมาณนัดไหนบ้างอ่ะยูโรป้าพลาดแน่ครับกับลาฟลินวันพฤหัสนี้ วันที่3ครับกับฟูแล่มก็น่าจะพลาดครับ วันที่6หรือ7เนี่ยเจอกับเชฟฟิลด์นี่ก็น่าจะพลาดครับ วันที่9ครับเจอกับคริสตัลพาเลซ9ธันวาก็น่าจะพลาด ส่วน ยูโรป้ายูนิองเซงเกลัวอันนี้เริ่มก้ำกึ่งแล้วถ้าเกิด2สัปดาห์ฟื้นตัวเร็ว เซงเกลัวอาจจะทันแต่ว่ายูโรป้าลีกส่วนใหญ่ครอปจะไม่ค่อยส่งลง นี่ฮะผมว่าหลายคนอยากจะให้ทันแดงเดือดมากกว่า17ธันวาคมครับ ถ้าเกิดว่าเจ็บแบบเบาจริงมีลุ้นเล็กๆอาจจะทันเกมกับ แมนยูไนเต็ดอาจจะทันเลยแหละ แต่ถ้าเจ็บแบบมากกว่านั้นอีกนิดนึงเป็นเกรด1ย่างไปทั้ง2หรือ2แบบเนี้ยอันนี้อาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะพลาดไปยันเกมแบบพวกเวสต์แฮมพวก นี่ฮะ24ธันวาอย่างเงี้ยเจออาร์เซนอล นี่ก็คือโปรแกรมครับแล้วก็27ธันวานี่เจอกับเบอร์ลี่เอาแค่ถึงปีนี้นะเนี่ยโอ้โหต้องดูว่าอลิสงพลาดหลายนัดเลยเนี่ยถ้าเกิดว่า แกเจ็บ แฮมสตริงแบบนี้นะฮะ อ่ะมาติดตามกันต่อแล้วกันนะครับ ทีนี้มากันที่ ของเอ็นนูรินะครับเอ็นนูริเนี่ย เป็นข่าวกับเรามาใช่ไหมแต่ล่าสุดนะครับมีรายงานจากสปอร์ตโซนสื่อ gossip ของทางฝรั่งเศสเจ้าหนึ่งเขาบอกว่า ทางด้าน PSG ก็อยากได้เอ็นนูริเหมือนกัน นะโดยหลุยส์กัมโปสเนี่ยผอ.กีฬาของ ทาง PSG เนี่ยล็อกเป้าแล้วนะครับ ทว่าตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรการันตีนะครับว่านักเตะจะเลือกย้ายไป PSG หรือไม่เพราะว่าตัวนักเตะครับแล้วก็เอเย่นครับ อยากให้ถ้าย้ายไปไหนก็ตามในอนาคตนะจะมกราหรือซัมเมอร์หน้าก็ตามต้องการันตีตัวจริงให้ซึ่งการย้ายไป PSG อาจจะไม่ได้รับการการันตีตัวจริงซึ่งก็ ข่าวนี้ก็อาจจะถูกปัดไปฮะก็ PSG ก็อาจจะไม่ได้หรือเปล่านะฮะ ดักลาสลุยส์ครับเป็นข่าวที่หลายคนก็ถามผมก็มาว่ามีข่าวกับดักลาสลุยไหม ช่วงนี้อ่ะอันเดก็วืดๆเหมือนจะไม่ได้เหมือนจะไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่กับดักลาสลุยมีข่าวครับจาก90มิลสื่อก็10เหมือนกัน โดยเขาก็เขียนรวมๆมาฮะว่า อาร์เซนอลแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเนี่ย3ทีมนี้สนใจดักลาสลุยส์ แต่เขาบอกวิลล่ายังคงยืนยันว่าไม่สนใจข้อเสนอใดๆที่ยื่นมาในเดือนมกราคม ตอนนี้พวกเขากำลังลุ้นแชมป์อ่ะเอาพูดตรงๆวิลล่าถ้าดูจากแต้มไม่เห็นนะ เขาอยู่อันดับ4อันดับ5แล้วนะใช่ปะ แล้วแต้มก็ไม่ได้ห่างเยอะ แล้วเขาจะมายอมปล่อยนักเตะคนสำคัญในช่วงมกราเพื่ออะไรใช่ปะมันก็ make sense อยู่แล้วกับข่าวที่เขียนออกมาแม้ว่าจะไม่ใช่สื่อที่น่าเชื่อถือแบบขั้นสูงขนาดนั้นแต่สิ่งที่เขาเขียนมันมีเหตุและผลว่าวิลล่า ไม่สนใจอ่ะต่อให้มีข้อเสนอเข้ามาก็ไม่สนใจขาย ลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจดักลาสลุยมาปี2ปีแล้วนะ แต่จะเอาจริงจังไหมผมยังคงย้อนกลับไปคำเดิมว่านักข่าวสายหงส์บอกว่าเราซื้อกองกลางมา4ตัวแล้วและไม่คิดที่จะซื้อเพิ่ม ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น ลิเวอร์พูลไม่น่าที่จะซื้อกองกลางตัวรับเพิ่มนะในมุมของผมนะ แต่ให้ไปลุ้นตรงที่กองหลังกันมากกว่านะฮะ ส่วนอันเดรครับโรมาโน่ก็บอกว่าลิเวอร์พูลยังคงสนใจนะยังคงสนใจ remain interest นะครับ แต่เขาบอกว่า แต่ลิเวอร์พูลเหมือนไม่ได้จริงจังเท่ากับตอนแรกแล้วคือลิเวอร์พูลอยากได้จริงๆตั้งแต่ซัมเมอร์แล้วแต่ว่ามันไม่เกิดขึ้นแล้วพอมาตอนนี้ก็ยังชอบเล็งๆดูอยู่นะแต่ว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมเต็งโรมาโน่ก็บอกแบบนี้เลย ลิเวอร์พูลเหมือนไม่ได้จริงจังเท่ากับตอนเมื่อซัมเมอร์แล้ว นะครับก็สถานการณ์ก็เป็นเช่นนั้นนะครับ มาดูกันที่เรื่องราวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับกับบทสัมภาษณ์ที่แกเปิดเผยเรื่องที่น่าสนใจ นะในชีวิตแกอีกหลายเรื่องเลยแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับ ใครที่ต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat นะครับมีขนาดเหนือกว่าแบรนด์อื่น 6 มิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% นะครับผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงเลยไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 นะครับ บังโมฮะให้สัมภาษณ์กับสื่อครับเอาเรื่องที่ว่าใครคือแบบคนที่แบบเหมือนเป็นไอดอลของเขาเป็นคนที่เหมือนเขาดูมาตั้งแต่เด็กๆหรือตอนเป็นวัยรุ่นหรืออะไรก็ตามที่แบบดูนักเตะใครที่เป็นไอดอลเราก็อยากรู้นะว่าโมซาลาห์มองใครเป็นไอดอลมั่ง โมซาลาห์ตอบมาครับก็คือนี่ฮะ โรนัลโด R9 แล้วก็ซีดานแล้วก็ตอตติ นี่ นะเขาก็บอกว่า แหมโรนัลโด R9 เนี่ยเป็นแบบโรนัลโด R9 ก็คือโรนัลโดบราซิลนะแบบทำอะไรก็ได้เท่าที่ใจตัวเองนึกเลยแบบเก่งมากแบบการไปกับบอลอะไรแบบนี้แต่มัน แต่ไปเทียบกับซีดานแล้วก็ตอตติยากเพราะว่าคนละตำแหน่งนะโรนัลโดมันคือกองหน้าที่แบบทำได้ทุกอย่าง ส่วนซีดานก็คือซีดานตอตติก็คือตอตติซีดานกับตอตติเนี่ยผมว่ามีความคล้ายกันเป็นกึ่งๆเบอร์8เบอร์10อะไรแบบเนี้ย นะแล้วก็ มีอิทธิพลกับเกมสูงมากๆนะแล้วก็แบบ มหัศจรรย์อ่ะสองคนนี้เล่นแบบเป็นเหมือน magic เลยแบบมหัศจรรย์มากๆดูแล้ว enjoy ตอตติซีดานแล้วก็โรนัลโดด้วย3คนโรนัลโด R9 นะนอกจากนี้บังโมครับของเรายังบอกว่าถ้าพูดถึงฝันอยากจะเล่นกับใคร เขาบอกว่าจริงๆฝันอยากเล่นกับเมสซี่และโรนัลโดถ้าเป็นไปได้เลยนะ แต่ถ้า ให้เลือกเลยให้เลือกในลีกในพรีเมียร์ลีกแทน เขาจะเลือกไปที่เควินเดอร์บอย เพราะผมรู้สึกว่าโอ้โห vision การจ่ายบอลของเดอร์บอยเนี่ย น่าจะแบบให้บอลผมได้ทุกที่อ่ะไม่ว่าผมจะอยู่ส่วนไหนของสนามอะไรแบบนี้นะ โรนัลโดกับเมสซี่ก็ตอบคือถ้าแบบเอาใครก็ได้ขอเล่นกับโดหรือเมสซี่แต่ถ้าเอาแค่ในพรีเมียร์ลีกเอาเควินเดอร์บอย นี่ นะครับ อ่ะยังมีเรื่องอื่นๆอีกครับคุณพ่อหลุยส์ดิอาร์ครับโพสต์ครับฉลองวันเกิดกับลูกๆหลานๆนะแล้วก็ภรรยาครับที่บินมา ที่อังกฤษแล้วก็น่าจะอยู่ยาวจนถึงเลยไปถึงช่วงคริสต์มาสหรือปีใหม่เลยด้วยซ้ำครับมาพักผ่อนอยู่ที่นี่สักช่วงเวลาหนึ่งนะนี่ แล้วแกก็โพสต์เป็นภาษาสเปนเนาะซึ่งมีคนไปแปลมาแล้วล่ะก็อารมณ์ประมาณว่า เนี่ยขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้แบบได้อยู่กับครอบครัวได้ฉลองวันเกิดกับอีกหนึ่งช่วงอายุใหม่อีกรอบนึงอะไรเงี้ย แบบขอบคุณพระเจ้าอะไรแบบนี้นะก็เป็น สีสันที่นำมาฝากกันตรงนี้และก็เรื่องเสื้อหลุดครับ มีเว็บไซต์ Footy Headline ซึ่งส่วนใหญ่เว็บไซต์ Footy Headline เนี่ยก็ค่อนข้างแม่นยำสิ่งที่หลุดออกมาค่อนข้างจะเป็นคอนเซปต์ที่เขาได้แหล่งข่าววงในมานี่คือคอนเซปต์ที่อาจจะนะฮะ ผมก็ยังไม่ confirm ว่า 100% หรอกแต่ว่าอาจจะเป็นไปได้แหละ นี่คอนเซปต์อาจจะเป็นประมาณนี้ เป็นคอเป็นแถบๆนะฮะในปีหน้านะและตรงลายเสื้อก็จะเป็นแถบมีขีดเหลืองๆเป็นแบบเหลี่ยมๆแบบนี้นะนี่ สวยไหม สวยไม่สวยก็ลองแสดงความเห็นเข้ามานะครับนี่ผมเปิดให้ดูรูปนี่ถ้าเป็น concept art ก็จะออกมาแบบนี้แต่ถ้าเป็นแบบว่าตัดต่อลงใส่เสื้อตัวนักเตะแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ทิ้งท้ายเซบาสเตียนโคเตสครับเราน่าจะจำชื่อนี้กันได้เนาะซื้อมาในยุคของโอ้โหตอนที่มีซัวเรสนะฮะเนาะยุคเคนนี่ดาวกิสที่ซัวเรสเล่นเป็นหน้าเป้า ซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้แจ้งเกิดมากมายแล้วเราก็ปล่อยไปกับซันเดอร์แลนด์4ล้าน ปล่อยถูกมากแต่ไปอยู่ซันเดอร์แลนด์เนี่ยไม่เกิดแถมอาราไดขายทิ้ง ไปยืมตัวกับลิสบอนเล่นดีลิสบอนซื้อขาดจากนั้นเป็นต้นมาไม่น่าเชื่ออยู่กับลิสบอนมากี่ปีแล้วเนี่ยอยู่จนแบบเราอาจจะไม่ได้ไปสังเกตอะแต่อยู่ลิสบอนยาวมากอยู่จนเป็นกัปตันทีมฮะ เป็นกัปตันทีมไม่พอสถิติล่าสุดคือ ลงเล่นเป็นอันดับ9ของสโมสรครับ อ่ะ ก็เพิ่งยิงประตูชัยกับทีมอีกคืออยู่มานานมากเป็นกัปตันเป็นอะไรแบบนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดู stat ตรงนี้ แกก็แบบ หาที่ลงจนแกเป็นแบบส่วนสำคัญของทีมได้เป็นกับตอนนี้ใช้คำว่าเป็นหนึ่งในตำนานลิสบอนได้เลยนะถ้าเกิดถึงขั้นว่าคุณลงเล่นเป็นอันดับ9เนี่ยฮะ342นัดนะครับ ดูชื่อเอาเองแล้วกันนะฮะ ลงเล่นกว่าอีกหลายๆคนเลยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาเล่นมาไม่นานแล้วก็จะต้องย้ายฮะแต่ว่าอันนี้อยู่เป็นแบบกัปตันเป็นหนึ่งในตำนานแล้วฮะผมเชื่อว่าแฟนบอลลิสบอนต้องรักแกแน่ฮะ นี่ก็สีสันที่นำมาฝากกันนะฮะ เป็นอดีตแข้งหงของเราตอนนี้เผื่อบางคนอยากรู้ว่าอยู่ไหนนะอ่ะ โอเควันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับคนละ1ไลค์1แชร์เนี่ยเป็นกำลังใจให้กันง่ายๆเลยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนี่ก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและสื่อต่างๆสมัครสมาชิกได้นะครับเป็นการสนับสนุนช่อง KodAct 1ช่องทางมีกดส่ง Super Chat Super Sticker ได้แล้วก็ใน YouTube กดส่งดาวได้ขอบคุณทุกคนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ